โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธภูตถังซานเช่นเคย วันนี้เราจะมาสุ่มตู้ของปีปิตงกันนะครับ นี่เลยระดับ SP นะ ก็ ID นี้เรามีในส่วนของ 6 ปีก SP ด้วย 5 ดาวเหลืองนะครับ เราจะมาตามหาแม่ของนางกันนะครับเผื่อใครไม่รู้นะปีปิตงนี่ก็คือแม่ของน้อง 6 ปีกนะครับ หรือว่าเชียนเล่นเสียนั่นเองนะครับ นี่เลย ของนี่ผมรีวิวไปแล้วเนาะพวกนี้นะครับ ถ้าเราปั้นปีปิตงนะครับทำดาวเราก็จะได้ของตามนี้เนาะแล้วก็สุ่มสะสมข้างล่างนะครับ คือใบสุ่มไม่พอมี57ไม่เป็นไร ถ้า60ครั้งเนี่ยเราจะได้ในส่วนของที่สุ่มเอเดนามอีกด้วยนะ โอเค สุ่มไปก่อนแล้วกัน ขอให้ออกไวหน่อยก็ดีนะ เพราะว่าเราจะได้ทำดาวปีปิตงนะ ถึงแม้เราจะไม่ค่อยได้เล่นก็เถอะ แต่ก็อยากได้มาเก็บไว้นะเรียบร้อยครับ ครั้งแรกก็เปิดประเดิมด้วยความเกลือไปก่อนครับ ไปครับ มาเถอะฟึบโอ้โห ม่วงออกหนึ่งตัวเองนะ ถือว่า SR นี่ออกน้อยเหมือนกันนะเดี๋ยวเรากดแชร์ไปก่อนแค่นี้ก็น่าจะได้มั้งโอเค ได้ใบหนึ่งขาดอีก2ใบนะถ้าได้ก่อนก็ดีฟึบโอ้โห ทองมาครับ โอ้อาอิน <laughs> ได้อาอินครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะ30ครั้งได้ SSR มา1ตัวไปเดี๋ยวเรามาสุ่มตรงนี้ก่อนนะกันนะครับ ถ้าได้ก็คือพอเลือกดีๆนะ เอาอันนี้นะครับ ไป จัดไปปีพี่ตรงม้าน้ำครับผม โอ้โห พรหมยุทธ์ม้าน้ำครับ นี่ ถือว่าเท่นะ พรหมยุทธ์ม้าน้ำก็เอาไว้ใช้ได้นะ เอาไว้เล่นได้นะตัวนี้ เหลืออีก28เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าจะได้หรือเปล่า ขอให้ได้เถอะ อยากได้มาสะสมไว้ไงเซิร์ฟจีนก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยฟึบอุ้ย ได้ อุ้ย เอาเรื่อง ได้ปีปิตงครับผมโอ้เอาเรื่องสวยจัดโอ้โห แต่ขาแมงมุมนี้โอ้โหดูแบบน่ากลัวอยู่นะ ใครกลัวแมงมุมป่ะเนี่ย โอ้ สุดยอด ได้ครับผม เป็นไง SP ปีปิตงครับผมสุดยอดจริงๆ ถือว่าดวงเรามานะ ขออีกสักตัว โอ้โห รอบนี้ไม่ได้ครับ เราต้องทำ4ดาวนะ ถึงเราจะได้ของเนาะ อันนี้เราไม่ได้นะ นี่3ดาว ก็มีเป็น ตู้วงแหวนเทพสมุทรเหมือนกันนะ เดี๋ยวหาของอีกสักหน่อยนึง จะรับจากไหนดีเนี่ย ตรงนี้ โอเค คือผมจะหาเพชรจากไหน ไม่รู้ว่าจะหาเพชรจากไหนนะครับ เดี๋ยวขอลองรับตรงพวกนี้ก่อน ปึ๊บ อย่างน้อยก็ได้มาอีกหน่อยนึง เดี๋ยวเราเอาแต้มนี้ไปแลกได้ไหมเนี่ย แต้มกิว จะถึง 2,000 หรือเปล่า โอ้นี่ ได้เพชรบาน โอเค 300 กว่า น่าจะพอ โอเค 2 ใบครับพอดีนะครับ สุ่มทั้งหมด 60 ครั้งเนาะ ไปครับ ขอเป็นตู้นี้แล้วกันนะวงแหวนแสนปีไม่เอาแล้วกัน ไปครับ ลุย ขออีกสักตัวหนึ่ง 4 ดาวจะได้รับของด้วย ฟิง โอ้ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปลุ้นในส่วนของสุ่ม SNR อีกนะ ถ้าได้อีกสักตัวหนึ่งนี่ เราจะได้ของนะ ได้เป็น ใบสุ่มอีก10 ใบนะ ไม่รอช้าครับผม อ้าว ต้องเลือกก่อนนะ เมื่อกี้เขามีเลทบอกอยู่นะ แต่ว่าผมไม่ได้ดูนะ โอ้ ได้เออหลงครับ <laughs> ไม่เป็นไร ก็ถือว่า ยังดีนะครับ ได้ปีปิตงมาตัวหนึ่งนะ โอ้ สุดยอด อ้าว ยังปลดล็อกไม่ได้นะ นี่ แล้วก็ได้มาน้ำมาด้วย โห ดูดิ นางสวยนะ ผมยังเอามาเดินไม่ได้นะ โอ้โห เอาเรื่องจัด โอ้โห อลังการมาก ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ นี่แค่ร่างนี้ก็สวยนะ แต่ว่าผมชอบร่างสีเขียวมากกว่านะ โอ้โห สุดยอด สวยจัง นี่เป็นไง ร่างเนี้ย สวยนะ ถือว่างดงามครับผมปีปิตงเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่เล่นเซิร์ฟจีนอยู่ก็ขอให้ได้ทุกคนนะ อ่ะ แล้วก็จะพาไปดูนะว่ามีคนปั้นใช้หรือเปล่านะ ณ ตอนนี้นะครับ ยังไม่มีคนปั้นขึ้นมานะ ส่วนมากเขาก็ใช้6ปีกกันเห็นปะ6ปีกก็มีถังเฉินอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ นอปีปิตง นี่ปีปิตง SP โห มีคนปั้นนะครับ 5 ดาวนะ นี่โห อุ้ยคนนี้ดาวแดงแล้ว ก็เขาก็ทยอยสุ่มกันเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ